สุญญตา เราลองมาเทียบสุญญตา สุญญตาเวลาพระองค์จึงบอกว่าพอปฐมฌาน ก็เป็นสุญญตา เพราะปฐมฌานนั้นดับอะไรได้ อกุศล อ่า หรือนิวรณ์ห้า อ่าหรือกามพยาบาทเบียดเบียนอ่า นะอกุศลวิตกดับ หรือนิวรณ์ห้าดับนะ คือปฐมฌาน และมีองค์คือวิตกวิจารปิติสุขใช่ไหมนี่ องค์ก็บอกว่านี้ก็เป็นสุญญตา นะสุญญตา ก็คือสุญญตาแปลว่าว่างความว่าง ก็คือว่างจากอะไร ว่างจากอกุศลใช่ไหมอ่า และพอ ขึ้นทุติยฌานทุติยฌานจะต้องดับอะไรได้ วิตกวิจารได้ วิตกวิจารหายไป ในทุติยฌาน นะเหลือปิติสุข ทุติยฌานถูกเรียกว่าเป็น สุญญตา ชื่อเดียวกันเห็นไหม ความว่างเอาชื่อเดียวแต่คุณสมบัติต่างกันเห็นนะ ก็ชื่อเดียวกันได้ใช่ไหม เพราะชื่อนี้มีคุณสมบัติที่ครอบคลุม นะ อ่า ครอบคลุมคือว่าง ต้องลงรายละเอียดว่าว่างจากอะไร อ่าพอว่างจากนิวรณ์ห้า ปฐมฌานว่างจากวิตกวิจารเป็นทุติยฌาน พอขึ้นตติยฌานอะไรดับปิติดับ ผมก็เรียกตติยฌานว่าสุญญตาอีก พอขึ้นจตุตฌานฌานที่สี่ ก็เรียกว่าสุญญตาอีก ฌานที่สี่ว่างจากอะไร ว่างจากสุขนะ วิตกวิจารปิติสุขนะ อุเบกขาสุขดับไปใน จตุตฌาน พอถึงฌานที่สี่พระองค์ก็เรียกสุญญตาอีก พอขึ้นสมาธิอากาสานัญจายตนะนั่นคืออะไรรูปสัญญาดับ รูปสัญญาหายไป ในอากาสา นะ อากาสาก็เรียกว่าเป็น สุญญตาอีก พอขึ้นวิญญาณัญจายตนะอากาสาดับ ดับสนิท วิญญาณัญจายตนะก็เรียกว่าเป็นสุญญตา พอขึ้นอากินจัญญายตนะ วิญญาณัญจายตนะดับ อากินจัญญายตนะก็เรียกว่าเป็นสุญญตา พอขึ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ อากินจัญญายตนะจะดับ เนวสัญญาก็เรียกว่าเป็นสุญญตา นะ พอสุดท้าย ถึง สัญญาเวทนิโรธแล้วก็ถึงนิพพาน พอถึงนิพพานปุ๊บขันธ์ทั้งห้าไม่มี ไม่มีในนั้นก็คือขันธ์ทั้งห้าดับ นิพพานก็เรียกว่าเป็นสุญญตาเป็นความว่างเหมือนกัน นะนั้นเวลาพูดว่าสุญญตาว่างเนี่ย มันต้องถามว่าว่างจากอะไร นะถ้าว่างจากขันธ์ห้าถึงจะเรียกว่านิพพาน ถ้าว่างแค่นี้เรียกอันนี้ว่างแค่นี้เรียกอันนี้ว่างแค่นี้เรียกอันนี้ นี่คือคำคำเดียวที่ครอบคลุมทั้งสองระบบมา สองระบบ สุญญตาก็เป็นอสังขตะได้เป็นอชาตังอภูตังอากาตังอสังขตังได้เห็นนะ และสุญญตาก็ยังอยู่ในชาตัสสะ ภูตัสสะกตัสสะสังขตัสสะได้ ทีนี้อนัตตาเนี่ย อนัตตาเป็นเป็น คำที่พระองค์ใช้ในการเรียก สิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วและมีความแปรปรวนและมีความดับไป จึงเป็นอนัตตาใช่ไหม เกิดแล้วเสื่อม เสื่อมแล้วดับใช่ไหม ดับแล้วจึงเป็น อนัตตา ใช่ไหมนี่ ดับแล้วจึงเป็นอนัตตา พระองค์บอกทุกอนิจเจทุกขสัญญา นะเราเสพอนิจจังมากๆเนี่ยจะเข้าใจทุกขัง จะเห็นทุกขัง เพราะพอเห็นสิ่งนี้เสื่อม เสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เรารู้เลยว่าสิ่งนี้ต้องดับใช่ไหมสิ่งนี้ต้องหมดเนี่ย อนิจเจทุกขสัญญาโยมเห็นเสื่อมเรื่อยๆเสื่อมไปเสื่อมไปโยมรู้เลยว่าไอเนี่ยทุกขังแน่นอนดับแตกสลายแน่นอนใช่ไหม อนิจเจทุกขสัญญา นะเห็นไม่เที่ยงมากๆทุกขสัญญาจะมั่นคง ทุกเขอนัตตสัญญาเห็นแตกสลายมากๆเนี่ยอนัตตสัญญาจะมั่นคง เราเห็นสิ่งนี้มีมาแล้วหมดไปมีขึ้นมาแล้วหมดไป ก็เข้าใจว่าอ๋อนี่ อนัตตา อนัตตสัญญาจะมั่นคง ดังนั้นอนัตตาเนี่ย มันมาจากกระบวนการของเกิดเสื่อมแล้วหายไปถูกต้องไหม มันต้องเป็นกระบวนการของ ของการเกิดเสื่อมแล้วก็นิโรธ ไม่ใช่เป็นกระบวนการของนิรุชติ กำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันไม่ใช่กระบวนการของนิรุชติ อ่า นิรุชติ มัน ทำอันเป็นเหตุ มันไม่มีขึ้น คือคำว่าชาติไม่มีโดยประการทั้งปวง แก่และตายจะไม่มี เมื่อแก่และตายไม่มี ดังนั้นอนัตตา มันจะไม่มีขึ้นสำหรับธรรมะ ที่ไม่มี ที่ไม่มีลักษณะของ อ่า กระบวนการตรงนี้ อ่า ไม่มีธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ ตรงนี้จะมีขึ้นไม่ได้ นั้นอนัตตาจะต้องประกอบด้วยกระบวนการตรงนี้ กระบวนการของเกิดเสื่อมดับแล้วเป็นอนัตตา แต่ถ้าไม่มีตั้งแต่เกิด เสื่อมไม่มี ดับไม่มี เออมันเป็นนิรุชติอนัตตามันจะมีขึ้นมาไม่ได้ นะ นั้นอนัตตาจึงเป็นเป็นเป็นศัพท์ที่ ถูกนิยามไว้ชัดอยู่แล้ว พระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา ถ้าวิญญาณถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ วินเวทนาเป็นอนัตตาเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธถ้าเวทนาเป็นอัตตาแล้วไซเวทนาจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะเวทนาเป็นอนัตตาเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ สัญญาสังขารก็ตรัสเช่นเดียวกันวิญญาณ ก็เช่นเดียวกัน วิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะ ถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซวิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นเพื่ออาพาธ นะ นั้นขันธ์ห้าทั้งหมด เป็นไปเพื่ออาพาธทั้งสิ้นขันธ์ห้าจึงเป็นอนัตตา นะ อนัตตาจึงไล่เรียงมาจากธรรมชาติที่เกิดเสื่อมและดับเป็นอนัตตา แต่อสังขตะ อสังขตธาตุอสังขตธรรม เกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ ไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ดังนั้นเมื่อเกิดไม่ปรากฏเนี่ยชาติคือการเกิดเนี่ย คือ ไม่มีโดยประการทั้งปวง ชรามรณะนิรุชติจริงไหม อันตรธานไม่มี นั้นตัวไม่มีตั้งแต่แรก ตัวไม่มีตั้งแต่เกิดตัวเสื่อมไม่มีตัวดับไม่มี อะไรจะเรียกว่าอนัตตาได้อนัตตาก็คำนี้จะไม่มีในอสังขตะ คำคำนี้จึงใช้ฝั่งเดียวคือสังขตธาตุหรือสังขตธรรม